บอครับแล้วบอบอครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เอานกแก้วริงเน็ตนะครับนะ ก็ตอนนี้ย่างเข้าสี่เดือนกว่าแล้วนะครับนะ ก็ นิสัยนะครับ นิสัยก็ยัง ยังเชื่องนะครับ ยังเชื่องก็ อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ อ่าสอบถามมาว่าตอนนี้น้อง นกแก้วริงเน็ตเป็นยังไงบ้าง นิสัยเป็นยังไงบ้าง เริ่มเข้าสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วนะครับเนาะก็ มีบ้างนะครับห่วงตัวนะครับนะห่วงตัวเป็นบางครั้งบางเวลานะครับ อารมณ์ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่า โดยรวมก็ยังเชื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับนะก็พยายามเล่นพยายามคุยกับน้องนะครับมานี่ขึ้นมานี่เดี๋ยวขึ้นมานี่ พยายามเล่นพยายามคุยกับน้องนะครับนะก็เอาน้องออกมาเล่นบ้างนะครับนะ ก็ ยังเชื่องเหมือนเดิมนะครับนี่นะนี่นะก็ค่อนข้างที่จะห่วงตัวห่วงถิ่นนะครับนะ นะ ก็แต่ของผมยังยังจับได้อยู่นะครับนะยังจับได้อยู่เนี่ยเขาเขาเขาห่วงตัวนะครับนี่เขาห่วงตัว เขาห่วงตัวแต่ยังจับได้อยู่ ยังจับได้เล่นได้นะครับห่วงถิ่นห่วงรังนะครับนะ ก็วันนี้ เอานกแก้วริงเน็ตนะครับมารีวิวให้กับ เพื่อนๆนะครับหรือคนที่ชอบเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับ อ่าก็ดูจากตามคลิปผมนะครับแล้วก็เอามารีวิว เดือนต่อเดือนวันต่อวันนะครับให้ชมกันนะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้นะครับก็กะว่าจะซื้ออีกหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อเลยนะครับนะแต่ก็นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนิสัยเขานะครับนะก็ตอนนี้นกแก้วริงเน็ตอายุ เกือบจะห้าเดือนแล้วนะครับนะ ก็ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อ เอฟ ซี คนไหนติดตามช่องผมแล้วก็ยังคิดถึงอยู่นะครับนะ ก็ติดตามน้องเขาจนกว่าน้องเขาจะ มีแฟนนะครับนะ จนกว่าจะมีลูกมีหลานนะครับนะก็วันนี้สวัสดีครับ